ห้ามจะได้โยงมาละ ฮะ ฉันพ่อจะเกิ้นเหม็น เบิ่งบ่ดมอยู่นะ เอาสบายดีและสวัสดีผู้ติดตามนะครับส้ม สบายดีปีใหม่ทุกคน มื้อนี้ก็เฮาก็มาหายเก้าทุกคนเลย แต่ว่าตอนนี้นะยามแรงๆทุกคนเลย อย่าเฮ็ดเวะก็มันยังแดดทุกคน ก็เลยจะพาน้องมานี่ออกไปหาเลาะ ตามแคมป์ไฮทุกคนเลย ว่าจักมันสิมานไปเลยทุกคนไปเบิ่งไปติดตามไปเบิ่งน้ำกัน สิเลาะไปแถวนี้แหละออกไปแถวนี้เลาะโหยเลาะหูน้ำนี้แหละ แดดก็ แดดล่มทุกคนนะมันโมเมนต์สัตว์เอาเมื่อเช้านี่เอานะแต่มันบ่บด บ่แดดเมื่อเช้าแต่มันเอามันหอนบัดนี้ผัดปีนทุกคนนะปีนล่ม เสียงนกฮ้องแซว ยังสมวยอยู่ทุกคน ยังบ่พอกันเลย มาก็ยังบ่พอกัน มันสิเลาะไปนี่นี่สิเลาะขึ้นไปชื่อ ยามเมืองเหวอยู่น้ำบ่อทุกคนเลย เพราะว่าเหวเฮาบ่ได้ยามแต่หึง หมู่ก็บ่ได้เฮามาเลยเดี๋ยวนี้ แต่เป็นก็คอยคำได้เลย สิเลาะมือยามเหวแล้วก็สิเฮาไปหาคนมั่นอีกทุกคนเลย โอ้ยมันก็ยังบ่แล้ว มีแต่เวตการคนเอ้ย ตรงหลังนี่ก็พัก เพิ่งเติบ แต่เดินหามาสงกรานต์นี่ก็แต่มีแต่บุญกับท่านแล้วก็ เลยบ่ได้เฮ็ดเวเหตุการณ์ก็เลย มาได้ขึ้นไปแล้ว มากะ เฮามาป้ากะไม่ใช่น้อยทุกคนนะ แต่มันบ่พอไปแล้ว มันบ่มีเนื้อคือเว้าเลย โอ้มาก็มา บ่พอไปเลยเลย สิเลาะขึ้นไปเสื้อทั้งเหวพุ่นละ พอเล่นแล้วแต่ก็ ป่าไม้ใหญ่ไปแต่มีเล่น มีว่าหอยแล่นกง โอ้ มีอยู่ได้หอยมันนะ กงไม่เปิดคนนะพวก ยาวเจ็ดเลยพวก นี่หอยแล่นนะมีอยู่นี่ตะเก้าตะหึงไปเลย นี่ มันเก้าแล้ว มีแต่ยุงบินอยู่แซว สมอยทุกคนนะ ลมโหยๆเลย เลาะโหยมันบ้าง โอ้ไม่สีลำนะก็บ่ตะบักใหญ่นะ เราบ่มีเล่นทุกคนเลย เล่นบ่ลงช้ำแรง แล้วทุกคนเลยพวก มาสมอย นี่แต่เสียงควักขี้กุกขี้ มันมีเสียงป้าเลย โอ้โหมีชีทำนี่เลย เสียงไก่ป่าหันสุดเสียงพวก มาละ โอ้ไก่ป่า โอ้ ไก่ป่านี่หลายทุกคนเลย แต่เอามันบ่ได้นะมันรัก หมายังบ่มาทุกคนเลยถ้ามาก็ อยากไปทางเริ่มมิดซะม้อย มาเซาะไก่มันละ ช้าได้ไปก็เลย โอ้ตะเวนก็ค่อยค้ำละ3 โมง มาเฮา จะเข้าคนละประเด็น สมอยบ่เฮาลำไปเลย เฮาอีเลย เฮาก็คือยานแท้ ไปเบิ่งก่อน เห็นแล้ว คือบ่ได้เลย เอาละลาสิคนบ่มีนะ มามันมาก็ได้ น่าจะได้ขึ้น เบิ่งมาไป รีบแลบรีบลาพป่าหก ควักขี้ควักขี้มาไปก็ได้ ฝนมันบ่ได้ตกหึงนะ นี่ถ้าเสียงมาอาขี้ก็ขี้ไป เราจะเล่นลงมัน หึนก้อนแล้วมันยินเสียงมา เงียบสมอย โอ้พอไปเลย ได้ยินเสียงป้ามาสองบาท แล้วมันเห่าเลยมันบ่อแล้วทุกคน เรามาในฮอดดอนบ่อดอนเหวเฮาแล้ว ไปเลาะบังเหวก็ทุกคน หาบ่มีไปเลยเด้นะห้วยหมูห้วยฟ้านเพิ่นก็บ่เห็นลงมาเลย น้ำก็แห้งแล้วเดี๋ยวนี้ ก็ยังอยู่เทิง บ่เห็นห้อยไปเลย เศร้าๆมัน หมูย่ามาแล้ว ว้าว ฮัลโหลเฮ็ดดอกโดแท้ น้ำคุณตัวอยู่นะคน มาแม่ปัดมากับท่านเป้จักโต บ่มีห้อยไปเลยทุกคน ห้อยหมูกับตะเก้าพุ่นนะเก้าๆแล้ว บ่มีไปลงมาเลยที่ปนี้ โมงเหวเฮากับ ฝนตกห่ำจะได้โยมาละ ฮะ มาเฮาไปสร้าง โอ้พวกมากลางดาราซะนี่นี่ ฉันพ่อจะเกินเหม็น ดาราเพื่อเด้ดาราประมาณบ่ เนาะนกมันห้อยเป็นยางเนามาละ ยาวหมูถือเหวจะดอ เห่างง เนามาละ อันนี้ก็สองโต นะฮะนะ ตัวนั้นนกคนนกเขา เสียงมาเห่าง่วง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 ยาว่านก ยาว่าหมูถือเหวสิขึ้นเหม็นๆทุกคนเลย มาแม่นอัน ดาราเขาเจ้ากลางชนกนะบ่ทุกคน น่าจะเป็นของหมานมันนะละ นกตอนยังบ่ทันตายสิเอาเมื่อเฮอประมาณ เนามันหลายโตนก เขา เมื่อจะเขาบ่ได้มายามแต่หึง จน ร้อนเลาะมันหนมัน เดี๋ยวหลังนั้นก็ยังบ่ละมันบ่มีเพิ่นมาพานนะทุกคนนะ เขามาห่างนะเขามาห่างนะได้แสดงเต็กแล้วมันบ่มาหมู น้ำก็แห้งได้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวสิปลดเอานกนี่ไปเฮ้อประมาณยังติ่ง นกคนนกเขา ที่ดาราเขาเจ้า น่าจะเป็นดาราของประมาณคนเลยก็เลยปลดมาเฮ้อมัน ถือนกนะถือลายอยู่นะมันหนาว ตรงพ้นก็สองโตพี่ก็สองโต สามโตเป้ยมาละ เขากลางมาปะทิมแต่เชื้อทนเขาบ่มายาม มันเป็นน้ำบ่อนะ เขาปลดเอานกเขาเจ้านี่ก็ เบิ่งบ่ดมอยู่นะ สี เลาะเมื่อก่อนทุกคนค้ำนะ บ่พอไปเลยทุกคนเลย มาเลาะเบิ่งแหวหมูนี่ก็หมูบ่ลงมาเคอเลย มือหาก้อนมันต่อทุกคน ว่าสิเลาะมาหากิน ยามแลงแต่มันบ่พอไปแล้วนะ มันแล่นบ่ลงฝนจะตกหึง มาฮอดบนนี้ปะขึ้นสิเหม็นๆหนาวๆทุกคนเลย ขึ้นเหม็นๆหนาวๆปะ เสียงมาปะห้าวน้ำ คิดว่าหมูที่เหวหนาวเลยซะดอก <laughs> มันไปเบิ่งก็คือว่าแม่น นกถือดาราเขาเจ้าทุกคนเขาเจ้ากลางดาราเว้น ก็เลยมัน ถือแล้วมันหนาวทุกคน นกเขาตัวนึงยังบ่ทันหนาวค่อยสิปลด เอาเมื่อเฮ้อประมาณ น่าจะเป็นหงประมาณทุกคน นกเขาตัวนึง เคยจะฮอดไหเลย โอ้โหทุกคนเลย โคตรฮ้อนแล้วมันนี่ ย่าล่มนะ ตั้งเท่าได้แต่เล่นนั่น กันเฮินป้าเชียวเลาะแดดานมันนี้เลย โหแล่น มันสงัด มันบ่ล่ม นี่ โดนเล่นโคตรนะทุกคนนี่ โคตรกินไม่ก็โคตรเล่นนะแต่ พร้อมฝนพวกนี้ ก้อนฝนน้อยนึงมาดมขึ้น นี่ตัวมองตัวมอง มันโคตรกินแม่งโคตรเล่นนะแม่งไม้นะนี่ น่าจะบ่ใหญ่ดอกมันจะเล่นก็ได้ เล่นน้อยเล่นประมาณนั้น8-9 กำนี่นะทุกคน โฉงต้นนะ นี่ก็แม่น แต่มันได้หลายมือได้คนตา หลังฝนสองมือคนมันลงมานี่ มันหาโคตรกินนั่น แม่งไหม มันฝนบ่ตกนี่นี่มันบ่ลง ฝนตกประมาณมือหนึ่งสองมือในลงเลยแหลน นี่ฝนตกมานี่เกือบทิศเลย มันเปิดโต่งห้าวเลย โหดหายแล้วทุกคนเลย โอ้โห หนุนเม็ดเอามากิน มัดนะทุกคนก็ไม่อยู่ปอโต โอ้โห โอ้มีทางมันได้นี่ นี่ทางมันนะทุกคน โอ้เอาไว้กินแต่เนอร์ต้น นั้นไปนี่แต่มันคดกินนะ วดหลายเงาแล้ว นี่ โอ้มันหมุนอยู่มันกัดกินนะ โอ้มีเม่นสวยแถวๆนี้เนาะ เพราะว่ามันบ่มีเม่นแถวๆเนาะ โอ้สิหาผู้โอ้สิแล้วก็มาอัน ฝึกเม่นนี่ก็ มาเท่าเอามานอนนอนไปอยู่ผีก่อนคนเลย สิมา กักเบิ่งมันเฮานะเฮาทุกคืนเลยนะ เฮาทุกคืนเลยเม่นนี่นะ คดก็ไม่อยู่ตรงนี้นะ โอ้ก็ เม่นแล้วเขามากินมันแล้วทุกคนเลย เนาะ ตัวนี้นะเมื่อคืนนี้ตัวนี้นะ คดกินเมื่อคืนนี้ตัวนี้นะ คดกินแล้วก็คาบโอ้โน่พดคนเลย เมื่อได้เวลาเอามานอนเดี๋ยวพี่ก่อนสีมาผู้อู้แขวนนอน กักเบิ่งทุกคนเลย เฮ้ย รถส่วนมันเรียบร้อยก่อน งัดมันมันมา ดูสลานเขา หากินน้ำกินน้ำมากเก็บโหมันทุกคนเลย โอ้มันก็ยังบ่แล้วอยู่ เขาก็ละมันการเวะ หลายเวะหลายการ มันได้โหมัน มันโมเมนต์มันน้อยทุกคน ให้เป็นซอกพวกนี้ ความใหญ่ของมัน1 คืบ 2 คืบ พอดี3 คืบ60 เซนทุกคน60 70 เซนพอแล้วนี่ โหมันใหญ่เลย มันเคยจะฮอดโคบแล้วทุกคนเลย ฮอดเดิน6นี่ก็ฮอดโคบแล้วปูเดิน6ทุกคน นี่เนี่ยชิปเดิน กองอีเล่อยู่นะ ปั่นกันแล้วเนี่ย <coughs> หดรถเรียบร้อย เอาเครื่องเป็น เอาเป็นโอเค เอากลับมาฮอดหายเรียบร้อยทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรพี่น้อง ขอขอบคุณขอบใจผู้ที่ตามนะครับส้ม ต่อต้นมาจนจบ ฮะไปก่อนคลิปนี้ทุกคนไปหาลาดแรงมันนี้ก็ถือว่าโมมานไปเลยกะมานอยู่ทุกคนได้นกตะนึง